สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE ครับ <laughs> กวนแมงก่อนกวนแมงก่อน
อ่า
อันนี้เราอยู่กับแมงอะไรนะ
สวัสดีครับ แมงทับภู Channel ครับผม
โอเคเนาะวันนี้อยู่กับใครไปกับใครวันนี้
วันนี้อยู่กับ วันนี้ไปกับจ่าเอ็มครับผมนี
นี่นึกว่าจะจำกันไม่ได้
่ จำได้ครับจำได้ครับผม
อยู่ด้วยกันทั้งวันนะวันนี้ครั้งแรกเนาะได้มาด้วยกัน
ใช่ ใช่ครั้งแรกครับผม
โอเคคุยกับ เอฟ ซี เลย
ได้ครับผม
นี่นะครับแมงทับภูนะครับ
ครับผม
สายชิว สายชิว ตอนนี้นั่งไลฟ์สดอยู่เครื่องเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่นะครับ
ใช่ อันนี้คือต้องโอนเข้าไปใน
<laughs>
memory card ครับผม คุณวันเดินทางปลอดภัยนะครับคุณนลิตา
ใกล้ยังพี่
คุณ นัตยาครับผมกดใจมาสามดวงฮะแล้วก็สามดวงคุณน้ำพึ่งป่าครับน้ำครับผมคุณพงพันธ์สาวในช่องชิดปากแปรชอบอยู่หลายคน
ฮะ
สาวในช่องชิดปากแปรชอบอยู่หลายคน
อ๋อชอบหมูโจเหรอ
ใช่น่าจะ
ได้ได้เดี๋ยวบอกหมูโจให้ว่า คุณพงพงอะไรนะ
ฮะ
พงพร
พงพลพงพร
พงพรเนาะ
อ่า
พี่พงพรเนาะก็สิเป็นพี่อยู่หรอกเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
เป็นเอื้อยว่าเป็นเอื้อยว่าถามอายุให้นะ
คุณพงพรครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับผม ลุงแอดเยี่ยมเยี่ยมคุณนัตยาผมรถลุงอยู่ไหนครับนั่นนะครับผมรถตู้ห้าสีขาวฮะ
นู่นลุงเข้าห้องน้ำลุงจะ
เข้าห้องน้ำอยู่ฮะ คุณพงพรหมูโจคืองานดีเขาชอบ
<laughs> แมงทับภูก็งานดีนะครับ
โอ้ย
แมงทับภูหล่อนะครับเนี่ย
ไม่รอไม่รอครับผมเนาะ คุณน้ำพึ่งป่า
เบาภูไทยนะครับหล่อแน่นอนเบาภูไทยนะ
ป่าผู้ไทยหรอครับป่าผู้ไทยหรอ
นี่เอาเบาภูไทยให้ฟังนะ
ไปกระเลือมากระเลือมื้อนี้ไปกระเลือมื้อนี้นะ
นี่ <laughs> เอ้
เอ้
ยอาจารย์
ย
อาจารย์อาจารย์
คุณน้ำพึ่งส่งน้ำมาสองแก้วคุณหน่อยครับขอให้ด้วยเด้อครับ
นี่ครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับเราก็
คุณ พงสวัสดิ์นะครับ
จอดพักรถนะครับเข้าห้องน้ำกันนะครับจอดพักรถแล้วก็เข้าห้องน้ำเรามาโอ้ทีพีสกินนะครับวันนี้ชุดสวยมากนะครับ นะครับภูก็เขียวนะครับวันนี้แต่ว่ายังมีเสื้อแขนยาวนะครับ
ใช่ครับ
มาโทนเขียวอยู่เนาะ
อ่าฮะ
ข้างใน
ต้นไม้
อ๋อนี่นะครับทีมงานนะครับทีมงาน
ครับผม
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับระหว่างการเดินทางนะครับ หลังจากเมื่อกี้ เราออกมาจากร้านไก่ย่างแล้วนะครับเราออกมาจากร้านไก่ย่างแล้วกำลังจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอโนนไทยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะถึงเนาะ
สวัสดีครับผมเองครับคุณ Channel ครับ
สักพักก็คงจะถึงนะครับ
เราก็มาอยู่กันที่ปั๊มที่ในทีพีครับผมนะ ก
นี่นะครับบิวอารมณ์นะครับลองบิวนะครับ
็
สายบิวเอาไปทำงานเลยทำงานเลย
ครับผมแล้วก็
อ้าวรถออกแล้วรถรถออกแล้วรถออกแล้ว เอามาบิ้วต่อในรถเนี่ย ถึงรถรถออกแล้วนะครับ
เดี๋ยวฮะ
มันต้องอยู่บ้านอยู่กับทหารมันต้องเร็ว ผมเร็วนะ
อ่าฮะ
เคลื่อนที่เร็วเราต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์
อ่าฮะเดี๋ยวผมก็จะ หา เอฟ ซี
อันนี้อ่าให้ให้ภาคภาคเข้าช่องของ MU NINE ด้วยภาคไปเลยภาคไปเลย วันนี้จะฝากเสียงภาคไว้กับแมงทัพภูนะครับเดี๋ยวเอ็มจะขับรถนะครับ
ครับผม ตอนนี้ รถลุงพลก็อยู่ด้านหลัง
มาให้ลุงแซงก่อน
ของเรานะให้ลุงแซงก่อนไปนะฮะเนาะ นะครับไปนะครับรถก็ออกไปรถลุงพลก็ออกไปแล้วนะฮะเราก็ตามหลังรถลุงพลตามติดๆนะฮะวันนี้ เราจะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันนะฮะไปด้วย ใจฮะมีจิตศรัทธาช่วยเหลือกันนะฮะวันนี้เนาะ ไปแล้วครับผมเนาะ หรือพรุ่งนี้ก็ไปชัยภูมิฮะเนาะ
ครับผมโปรแกรมต่อเนื่องนะครับ
ใช่ครับผม
สายบุญสายบุญ
สายบุญนะฮะ ทำบุญ
เราเห็นพี่น้องชาวไทยเราลำบากเราก็อยากช่วยนะครับ
นะเออด้วย ใช่ครับผม
เท่าที่เราช่วยได้
ใช่ครับ ผมชอบนะครับผมช่วยแบบนี้นะครับผมทำด้วยใจนะครับผม ช่วยเหลืออย่างนี้นะครับผม แล้วลุงพลก็ ขับไปเรื่อยๆนะฮะ
เอาสัมภาษณ์แมงหน่อยสัมภาษณ์แมงหน่อย
ครับผม
เป็นไงได้มากับจ่าเอ็มครั้งแรกความรู้สึก
ความรู้สึกนั้นก็ แรกๆขึ้นมารถมาอ๋อครับผมแล้วก็พอได้คุยกันไปสักพักสักแป๊บหนึ่งนะครับผมอ๋อก็เริ่มเข้าใจเนาะเออคนน่าจะ คุยง่ายนะครับผมเข้าง่ายนะฮะเป็นคนบ้านเดียวกันอย่างเงี้ยครับผมเนาะ
ครับ เรา เราไม่ถือตัวเนาะ
ครับไม่ถือตัว
เพราะว่าปกติเราไม่เคยคุยกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ไม่เคยคุยกันนะฮะ
เพราะว่า ยูทูบเบอร์ก็เยอะนะครับอยู่บ้านลุงพลไม่รู้ว่า
ใช่ใช่ใช่ มาจากไหน
ใครเป็นยังไงเออมาจากไหน
ใช่ใช่
จะ คุยได้ไม่ครบทุกคนเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็แมงทับพลูก็อาจจะเกรงใจด้วย
ใช่
เพราะว่าผมก็อยู่กับลุง
อ่า
ส่วนมากจะไปกับลุงนะครับก็งานนี้ได้มาร่วมงานกันนะครับ
ใช่ ครับผมเป็นครั้งแรกวันแรกนะ
ก็เป็นความรู้สึกเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
ผม
ก็จ่าเอ็มก็เป็นคนง่ายๆนะครับ
อ่า
สบายๆ
ครับผม
ถ้ามีอะไรก็สอบถามได้
ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะให้คำแนะนำดีๆ
ได้ครับผมขอบคุณนะครับเนาะ
ครับผม ก็ฝากถึง ยูทูป ทุกๆท่านนะครับทุกๆช่อง
ครับผม อ่า
ก็ถ้า ไม่ต้องเกรงใจนะครับเข้ามาคุยกันเลยนะครับเข้ามาคุยกันเลย
ครับ
ยินดี
ครับผม
ต้อนรับแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ภาคต่อภาคต่อ
แล้วก็ แล้วก็จะกลับมาที่ นี่ฮะชมวิวนะครับ เอฟ ซี เนาะ
ป้าเข่าป้าเข่า
ปลาเขานะครับบ้านบ้าน โอ้เขายังไม่ออกลูกเลยครับผม ไม่ออกหมากเลยครับผม นี่ผมชอบนะวิวอย่างนี้นะมันบ้านดีครับผมเนาะ เอฟ ซี แล้วตื่นเช้ามันก็สูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยโอ้โหปลอดโปร่งครับผม
สูดเข้าเต็มปอดเนาะ
ใช่ครับผม
อากาศบริสุทธิ์นะครับ
ใช่ครับผม
บรรยากาศแบบนี้หาได้ยากนะครับถ้าเราอยู่กรุงเทพไม่มีแน่นอน
ใช่ ไม่มีเลยครับผมตื่น
กรุงเทพมีแต่มลพิษ
ใช่มีแต่ควันรถควันอะไรหมองโขงเขงไปหมดเลย
นี่คืออยู่
<laughs> อ่า
อีสานบ้านเรานะครับ
ใช่
เป็นมนต์เสน่ห์ของชาวอีสานครับ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็หลายๆที่เนาะภาคเหนือก็
ใช่หลายๆที่ฮะ
อากาศดีภาคเหนือ
ใช่ครับผม
ภาคเหนือภาคใต้ ภาคอีสานก็จะประมาณนี้
ใช่ครับผม ถึงแดดจะร้อนนะฮะแต่ว่า ดีนะครับผมมัน อะไรนะเป็นยังไงครับแดดจะร้อน
เราก็ไม่หวั่นไหว
ใช่ครับผม
ในการที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งเป็นประชาชนคนไทย
ใช่ครับ ใช่ด้วยกันเนาะครับผมนะ
เหมือนกับเราใช่ครับ
อ่า
คนไทยต้องรักกันนะครับคนไทย
ใช่คนไทยต้องรักกันนะฮะ เอฟ ซี เนาะ
รักกันเข้าไว้นะครับ
อ่าพี่น้องแดนไทย
เราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
ใช่ครับผม
เอ็มเชื่อว่าอีกไม่นานน้ำคงลดลง
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ
ใช่ครับ
สู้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 ชาวไทยสู้สู้
สู้ๆครับอ่าสู้ๆนะครับผม ใช่ครับผม
สำหรับพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมนะครับหลายพื้นที่ซึ่งเราอาจจะไปไม่ทั่วถึง
ใช่ครับ น่าใช่ครับ
แต่ก็เราช่วยเท่าที่เราช่วยได้เนาะ
ใช่ครับผม
โอเคไปดูวิวกัน
ใช่
หันไปดูวิว
เดี๋ยว <laughs> อ่าเนี่ย
โดนจ่อนะเมื่อกี้ แมงทับพลูมาจ่อนะครับ
อ่าฮะ ก็
นี่แหละกล้องเวลาหมุนกล้องอะไรเราก็หมุนหมุนซ้ายหมุนขวาบ้างจะได้เป็นวิวใหม่ๆ
อืม
เอฟ ซี จะได้ดูบรรยากาศเยอะๆ โอเคนะครับคลิปนี้จ่าเอ็มลงก่อนนะครับ
โอ
เรามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ
โอเคครับผมเนาะ นี่